อีกตามเคยนะครับ เดี๋ยวมาชม วันนี้วิ่งดินครับวิ่งดินเลยไม่ได้ไลฟ์สดนานก็อยากจะไลฟ์สด stream สดหน่อยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องน้อยๆด้วยนะครับ ในการทำคลิปหรือ stream สดครั้งนี้ก็ไปชมกันเลยครับ นี่ก็กำลังเดินทางนะครับ กระจกก็จะเป็นคราบเลยนะ เพราะว่ารถยังไม่ได้โดนน้ำครับ ตั้งแต่ ต้นเดือนมาครับ วิ่งงานตลอดเลยครับ แล้วก็จะพาไปชมว่าทางเข้าหน้างานมันจะแคบไหม แต่ผมว่าแคบนะสำหรับรถ ใหญ่อย่างเราเนาะ วันนี้ผมก็ กำลังเดินทางครับ วันนี้จะใช้เป็นพ่วงนะครับ วันนี้วิ่งพ่วงเลยครับ งานเที่ยวครับ วิ่งตามน้ำหนักครับ ที่ไหนอากาศเย็นบ้างครับ หนาวบ้างครับ รายงานได้นะครับ ก็ห่างหายจาก การทำคลิปไปนานครับ วันนี้เลยขอ stream สดสักหน่อยครับ เข้ามาพูดคุยแนะนำกันได้นะครับ ใครมีประสบการณ์ดีๆก็มาแนะนำได้ครับ ผมก็ยังประสบการณ์น้อยครับ ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็จะวิ่งผ่านหมู่บ้านนะครับ ก็จะเป็นว่าอันนี้ผมลงมาจากเบาะแล้วครับ เดี๋ยวผมปรับกล้องให้นิดนึง โอเคเนาะ กล้องมันยังนั้นอยู่ สักแป๊บ มันยังเอียงๆอยู่ครับกล้อง เอา เอียงๆนะครับ ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็น6ล้อนะครับ วิ่งดินเหมือนกันครับ แต่หน้างานเราจะเลย หน้างาน6ล้อไปนะครับ งานก็ไม่เยอะครับแค่2ไร่ครับ นี่ครับ เราจะเลี้ยวเข้าหน้างานแล้ว เดี๋ยวทางเข้าครับแต่ยังไม่ถึงหน้างานนะ แล้วทีนี้ก็เสร็จ2ไร่นี้ปุ๊บก็จะเป็น ไอ้นะครับ โอ้โหเราจะไปได้หรือเปล่าครับ เอาอีกแล้วครับ แค่ไหมครับเพื่อนๆว่า เพื่อนๆพี่ๆท่านใด เห็นแล้วแสดงความเห็นได้นะครับ แคบไหมครับ จอดทุกวันครับ มาดูกันว่าผมจะไปได้หรือเปล่า ฝั่งซ้ายก็เป็นต้นไม้ครับ โอ้รอดครับรอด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  โอเคครับรอดครับ ผ่านครับ ทางก็ค่อนข้างจะแคบนะครับ รถใหญ่จะวิ่งนี่สวนทางกันไม่ได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชม ครับทางแคบครับ ถ้ารถยนต์สวนทางก็ได้อยู่ครับ แต่ถ้าเป็นรถใหญ่อย่างเรานี่ไม่ได้เลยครับ ต้องจอดครับ จอดให้รถเล็กไปครับ แล้วเราก็ค่อยไปครับ ถึงแล้วครับ ตอนนี้คือเก็บหน้างาน2 ไร่แล้วนะครับ นี่แหละครับ นี่แหละ รูดเลย <laughs> ครับผม เกือบได้รูดครับเมื่อกี้นี้บางฝุ่นเกือบได้รูดครับ เนาะ เดี๋ยวครับเสียบลูกแป๊บนึงครับ ผมจะพาไปชมนะครับ ผมไม่ได้ต่อสายไฮดรอลิกไว้นะครับ ผมจะพาไปชมเลย นี่ครับ นะ เดี๋ยวผมพาชมนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องกันครับ มันเห็นกันไหมเอ่ย เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะมานี่ครับลูก ปุ๊บ ปั๊บนี่ คือหน้างานเรานะครับ2 ไร่นะครับนี่ งาน2ไร่ครับ2ไร่ ก็เก็บงานแล้วครับเริ่มกับคันของผมคันสุดท้ายนะ นี่ผมก็จะไปถอดตัวลูกนะครับ เพื่อจะถมงานต่อไปครับ โอ้โห เป็นคราบอะไรไม่รู้นะ ก็ทีมงานก็เตรียมตัวครับ ต่อไปต้องใช้เดี่ยวนะครับงานต่อไปเนี่ย งานที่เราจะถมกันต่อไปครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาไลฟ์สด นี้ผมจะพาชมการ ปลดหางนะครับปลด ลูกพ่วงนะครับว่ามันจะ ทำมากง่ายขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวผมพาชมครับ แล้วก็ ผมจะมีวิธีนะ ผมจะบอกนะครับว่ามันมีสายอะไรบ้างเนาะ ง่ายๆครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้เนาะ และสำหรับคนที่รู้แล้วก็ถ้ามีคำแนะนำอันใดก็ ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ นี่แรกก็เป็นสายนี้ครับ สายกลับน้ำมันไฮดรอลิกนะครับนี่สายนี้สายที่ผมจับนี้นี่ครับ สายเส้นใหญ่ๆนะครับคือสายน้ำมันกลับนะครับ มันจะเป็นหัว taper นะครับ ครับ นี่ถอดได้แล้วครับ อันนี้ผมถอดมือเดียวนะตามจริงผมต้อง สองมือนะครับถอด แต่อันนี้ผมถอดมืออันนี้ก็คือสายน้ำมันดันครับ นี่ครับ คือสายนี้สายน้ำมันดัน สายนี้นะนี่ ชึบ นี่ครับ เรียบร้อยครับ สาย น้ำมันดัน น้ำมันไฮดรอลิกครับดันเพื่อจะให้ กระบอกดำนะครับทำงาน แล้วก็ พวกนี้ก็จะเป็นสายลมครับ ระบบลมต่างๆเนาะ นี่คือสายลมเข้าครับ นี่แล้วก็ปิดก๊อกก่อนครับปึ๊บ นี่ครับมันมีสองก๊อกอันนี้สายลมกลับนะครับนี่แล้วก็ปิดก๊อก แล้วก็ปุ๊บ นี่ครับ อันนี้ก็เรียงกันเลยครับอันนี้คือสายไฟนะครับไฟทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ปลั๊กตัวนี้ เนาะ ระบบลมเข้าทั้งหมดก็จะอยู่ที่ตัวนี้ครับ เนาะอันนี้มันเป็นระบบของ3มิตรนะครับ อันนี้ก็สายลมกลับครับนี่ เรียบร้อยครับ นี่ ปึ๊บมา และขั้นตอนสุดท้ายนะ ปึ๊บ นี่คือสลักนะโยก สลักให้มันหลุดปุ๊บนี่ครับผมใช้แบบง่ายๆเนาะ ใช้แบบง่ายๆปั๊บ ก็ค้ำไว้ครับ และอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญนะ มัน จะ กันได้ดีมากครับเรื่องระบบเบรกนะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาชม นี่เลยครับ นี่ครับ หนุนล้อครับไม้หมอน นี่ เป็นอันว่าเสร็จครับ การปลดลูกเนาะ แต่ทีนี้ เราจะต้องเอาแม่ไปเท ที่ไหน อีกงานนึงครับ ไปเลยครับ ไปด้วยกันเลย เนาะ ปั๊บ ครับเดี๋ยวไปอีกงานนึงครับ อันนี้งานเสร็จแล้วครับ2 ไร่ เข้าทางไหนไม่รู้นะ2 ไร่เราเสร็จแล้ว แล้วทีนี้เราจะ เอาแม่ไปถม ตรงไหนเอ่ย นี่ก็ทีมงานเขาก็จอดรอกันแล้วนะครับ เพื่อจะไปเริ่มงานใหม่ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพโดยรวมครับ นี่นะ เราจอดห่างกันแล้วนะ เดี๋ยวไปดูครับว่า จะไปเทตรงไหน นี่ลูก ของผมนะครับนี่ นี่คือหน้างาน2 ไร่นะครับผมเสร็จแล้วนะครับ หน้างานใหม่อยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวถามเขาก่อนครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ